สวัสดีและก็ทักทายนะครับ ช่วงสายๆจะเที่ยงแล้วล่ะนะครับ เมื่อเช้าก็เฮ็ดไอ้อันข้าจะ เอา รถไปเบิร์นขี้ตมเลน ถอยขึ้นไปเอา ตัวลากรถเกี่ยวโอ้ยเกือบขึ้นบ่ได้ วันนี้หลังจากเอามาได้ครับสลักตัวนี้มันถอนครับก็เลยเอามาหาน้องอยู่โรงกลึงให้เพิ่นทำการกลึงให้ครับ โรงกลึง สหเชียนครับอยู่บ้านน้อยแสงจันทร์นะครับตำบลบัวงามนะครับปากทาง เขามาจากหนองสนมเขามานี่ก็ประมาณโลกว่าเนาะการมันวะ ครับ พี่ๆน้องๆ FC ที่ติดตามในช่องผมนะครับ ทีมงานรถเกี่ยวนะครับที่เอารถเกี่ยวมาเกี่ยวโซนอำเภอเดชอุดมตำบลบัวงามตำบล หนองสโนใกล้เคียงนะครับ รถมีปัญหา นะครับต้องเข้าโรงกลึงนี่ก็สามารถเดินทางมาได้ครับที่ บ้านแสงจันทร์ครับ ปักหมุดมาเลยครับบ้านแสงจันทร์ตำบลบัวงามครับผม ปักหมุดพิกัดร้านสหเชียนครับโรงกลึงสหเชียนนะครับสามารถ เข้ามา ใส่บริการได้นะครับผม นี่ผมก็เอามาให้น้องเพิ่นจอให้เนื่องจากว่า สลักผมมันบ่อยู่ครับมันถอนขึ้น
โอ้เหล็กแข็งแรง
ไอ้เผาเด้ มันเป็นเผา
มันก็หัว
<laughs> ไอ้ตัดเอาเผามาเฮ็ดนะ สร้างว่าเหล็กแข็งแห้งว่าซั่นนะพี่น้องคือมันเป็นเผาข้างรถเก๋งครับตัวนี้ฮะนี่ฮะเป็นเผาข้างรถเก๋งนะครับผม บ่ต้องไปกึ่งไปยังนะเผาข้างมันจะใส่ได้กับสลักพอดี นะครับก็เลยเอามานะครับนี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งว่า มันเสียบลงหม่องใดแล้วก็มันขึ้นยังไดนะครับ นี่ อันนี้เพิ่นก็กำลังรับ เขาเรียกว่าเช็คสภาพให้รถ ลูกค้าอยู่นะครับ โอ้เขาไหมอะไรแท้ นี่ครับผม ก็คือ หางลากตัวนี้ครับที่ผมซ่อมไอ้ที่ผมเฮ็ดเองนะครับเฮ็ดเองนี่ครับ เอามากอตัวนี้แหละบาดนี้มันคอยดันขึ้นดันขึ้นเนื่องจากว่า รถเกี่ยวมันดิ้นให้โตได้นะครับมันกระเด้งขึ้นนี่ครับผม นี่นะครับนี่ ตอนนี้ก็ บ่ว่าจะเป็นโรงกลึงหรือร้านซ่อมรถเกี่ยวหลายๆร้านก็เริ่มทำการเช็คซ่อมบำรุงนะครับหลายคนก็เช็คเสร็จแล้วคืออย่างของผมก็เช็คเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่โอ้พี่น้อง ผมเห็นรถคันนี้แล้วผมคิดฮอด70คันเก่าผมเลย นะครับเมื่อก่อนผมมี70กระสอบ2คันนะ ได้ขายไปนะครับขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รู้สึกว่าน่าจะส่งไปทางสปป.ลาวนะครับรถผมนะครับ ซึ่งรถผมนี่ผู้ใดได้ไปนี่ถือว่าสภาพสมบูรณ์มากแล้วก็ สวยทุกส่วนนะครับอันนี้บ่แม่นว่าย่องตะของเลยพี่น้องเนื่องจากว่าผมซ่อมถึง นะครับผมเช็คทุกปีผมซ่อมถึงคือก่อนทำงานนี่ผมจะซ่อมผมก็ติดข้อสปริงคือกันอันนี้ก็ติดข้อสปริง นะครับอันนี้เพิ่นก็เอาทำการเช็คซ่อมบำรุงนะครับ เตรียมโรงงานหน้าปี 2568 เท่านี้แหละ นะครับ โรงกลึงหรือร้านซ่อมหลายๆร้านก็ คิวงาน เต็มนะ ก็ผู้ใดที่จะเช็คซ่อมก็ฟ้าวๆเฮ็ดนะครับ ทำใจ นะขาดบ่มีคิว <laughs> นะครับตอนนี้ก็ เอามาหาน้องเพิ่น นะครับอันนี้โรงกลึงสหเชียนช่างการนะครับ ใครที่สิเขามาใส่บริการก็สามารถเดินทางมาได้ครับในเบอร์โทรนั่นนะเบอร์โทรพี่น้อง เบอร์โทรนะครับนี่ฮะ 086 034 9913 นะครับ กะ มีแต่พี่แต่น้องนะครับ ก็เป็นถามว่าเป็นญาติพี่น้องก็เป็นญาติกันแต่ว่าก็ญาติห่างๆผมเป็นฝั่งเขยเพิ่นเพิ่นก็เป็นฝั่งเขยคือกัน ต่างคนต่างเป็นเขย <laughs> นี่ครับ บ่อยากเข้าที่กัน เปลี่ยนดอก
ดอกไทเทเนียม
<laughs> นะครับ พอเฮามีวิชาความรู้นะครับ เฮาก็สามารถนำมาใส่แต่ก็ลงทุน หลายเติบอยู่เด้นี่ สำหรับ แผ่นกลึงแผ่น เจาะนี่แหละมิลลิงนี่แหละ นะครับ โอ้ใหม่เลยเนาะฮ้อน ใหม่บ่ ของแท้ <laughs> เกือบซอดแล้วคันลงไปเลิกปานนั้น พูดน่ะสีซอดแล้วเด้อ อันนี้ก็เป็นแท่นกลึงเพิ่น เฮ็ดผู้เดียวครับ เฮ็ดผู้เดียวก็มีเครื่องตัดนำ เป็นเขาเรียกว่าเลื่อยไฟฟ้านะครับใกล้แล้ว ใกล้ไป สูสีดิ นี่ครับ บากก็ได้ที่การ บากก็ได้ถ้ามันใกล้สอดเจ้าเอาหินเจียผ้าก็ได้ผ้าแบบบากเข้าไป
สายโม่สายโม่
ฮะ ขยายร่องบ่อยู่นี่ ใส่สายพานเบอร์ใดบัดนี้
เออ เพราะว่าเอาตัวเดินมอง60
เอาชุดตัวเดินห้อง60โอ้อันเอาสายพานตัวเดินนะ โอ้ ให้เบิ่งน้ำนองเพิ่นว่าขยายร่อง สายพานขึ้นตู้นวดครับตัวนี้
นี่
ให้ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเพิ่น นะครับ โอ้ เอาร่องบีมาใส่ โอ้
บ่มีเอียด
ตึดเลยว่ะ
แม่น
โอ้รุ่นนี้แค่
ใครก็ซื้อ บุหรี่ลองคู่แพง
ทุกวันนี้มีฮอด3พุ่นแล้วร่องคู่3เส้นก็มีแต่อันนี้เพิ่นแปลงให้มันเป็นร่องใหญ่แล้วก็เอา ร่องบีไปใส่ครับ ผู้ใดน้อโทรมาขยายร่องว่าซั่นว่า เอาฝนอีหยังคือมาไอ้บาดแนว ฝนตกอีกแล้วครับนี่เขาเจ้าดอเขาเจ้า นะครับน่าจะประมาณกลางเดือน ก็ได้เกี่ยวแล้วครับช่วงประมาณ วันที่10บ่น่าจะเกิน15นะครับนี่เขาเจ้าก็จะได้เกี่ยวเขาเจ้าดอแล้วนะครับข้าวเจ้าดอ หรือข้าวเจ้าเบานะครับนี่ โอ้ เบิ่งครับว่า สิสอดแล้ว สอดบ่ เหลืออีกนิดเดียวครับก็สอดแล้ว
ว้าย
โอ้ย มันคือสิสอดยากแท้ ผัดตัวนั้นมันคือเข้าไปเลือกแล้วท่านว่างั้น <laughs> เอามาเบิ่งครับสร้างเปลี่ยนดอก ดอกน้อยเอาบ่อยู่ว่าซั่นว่าต้องเจอรุ่นใหญ่เข้าไป นี่ครับ เดี๋ยวผมก็ไปซื้อสลักมาล็อกครับบัดนี้ สอดแท้เอาบ่อยู่ดอก ใกล้แล้วครับใกล้ถึงความเป็นจริงแล้ว <laughs> น้องมันว่าเพลามันชุบแข็งมากครับ ชุบแข็งมามันสิ เจาะยากว่าซั่นว่า อ้าว สอดแล้วพี่น้องบาดนี้ฮะ ชำระความเสียหายตัวเฮาบาดจักบาทว่ามา ห่อนแล้วจุ่มน้ำเอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC นะครับ ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็พี่น้อง FC ที่ใส่รถเกี่ยวนะครับ ที่เดินทางมาจากทาง จังหวัดอื่นๆนะครับ ที่เขามาเกี่ยวในเขตพื้นที่อำเภอเดชอุดมโซนตำบลบัวงามตำบลหนองสโนนะครับก็สามารถแวะเขามาใส่บริการ โรงกลึงสหเชียนได้ครับ อยู่ที่บ้านน้อยแสงจันทร์นะครับ หรือบ้านแสงจันทร์ตำบลบัวงามอำเภอเดชอุดมนะครับ สร้างการครับเขามาหา มาใส่บริการได้นะครับ ช่วงเกี่ยวเขาเร่งๆจังได้รถหมู่เจ้าก็ต้องพังแท้ละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ